มาดูกันที่เมนูอาหารกันดีกว่าวันนี้ยกแต่ตัวเด็ดๆมาให้คุณผู้ชมดูนะคะ
ใช่แล้ว
เริ่มกันที่ผัดสามฉุนไหมคะ
ได้เริ่มเลย
มาเริ่มเลย
คือเขาผัดมาดีมากคุณผู้ชมคือนอกจากกลิ่นหอมของแบบตัวชะอมสตอกระเทียมแล้วเนี่ยมันยังมีความหอมของคั่วกระทะด้วยอ่ะ
ค่ะ ใช่
อืม
ดีอันนี้ก็ดีนะคะแล้วก็ที่สำคัญบางร้านเนี่ยเวลาเขาผัดวุ้นเส้นน้ำมันมันจะเยอะแต่ร้านนี้ไม่อมน้ำมันนะ
อืม อืม อ่า ผัดมาแบบแห้งๆเนาะ
ผัดแห้งๆมากันที่อีกหนึ่งเมนูสุดโปรดของอ้อน
อืมดีๆอ่ะ ยายอ้อน อืม
ตัวที่เป็นน้ำซอสเนี่ยที่เขาราดมาเป็นการโคี่เกลือเนี่ยก็คือเรียกได้ว่ากลมกล่อมมากๆเข้าไปถึงเนื้อของไข่ปูเลยกินแล้วก็เข้ากันสุด
อืม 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 ปกติจะเคยชินกับไข่ปูดองที่แบบว่าจะมาแบบนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยยังไม่เคยกินไข่ปูที่แบบว่าทอดจากกระดองแบบนี้มาก่อนเลยค่ะ
ๆค่ะ ใช
แล้วก็รู้สึกว่าแบบ
่
texture มันแบบมีความเข้มข้นขึ้นนะพอเขาเอาไปทอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบความเค็มอ่ะพอเจอน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะมันกลมกล่อมเข้ากันพอดีเลยแบบเผ็ดเค็มแล้วก็แบบเปรี้ยวหวานอืม
เปรี้ยว มากันที่เมนูสุดท้ายดีกว่าสำหรับแปะซะแกงเหลืองปลากระพงไข่ปลาริวกิวนะคะ ไข่ปลาเขาดีมากเลยอะเม็ดใหญ่แล้วแบบเคี้ยวง่ายแบบละลายในปากแต่ที่สำคัญนะ
อืม
แกงเหลืองที่นี่จะมีความแบบหวานๆนิดนึงสำหรับใครที่แบบไม่ได้ชอบรสจัดมากอะเชื่อเลยว่าแกงเหลืองที่เนี่ยถูกปากแน่นอน
อืม มันน่าจะเป็นความหวานจากแบบมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ย
ด้วยค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าตัวปลาไข่ปลาริวกิวไม่คาวเลย
ไม่คาวเลย
ถึงว่าจะเป็นจะเม็ดใหญ่แต่ก็ไม่คาวเลย
และที่สำคัญเนี่ยตัวปลากระพงนะคะเขาทอดมาได้ดีมากๆพอกินกับตัวน้ำซุปของแกงเหลืองนะมันเข้ากันมากๆคือแบบเนื้อปลาเนี่ยมันจะแบบดูดน้ำซุปเข้าไปแล้วมันจะฉ่ำเนื้อมากๆคุณผู้ชมโอ้ยถือว่าเป็น
อืม อืม อู้ อืม
ร้านอาหารทะเลอีกหนึ่งร้านเด็ดของบางแสนเลยนะบรรยากาศดีอาหารก็อร่อยด้วยแล้วที่สำคัญมุมถ่ายรูปที่นี่นะคะคือเรียกได้ว่ารอบร้านเลย
เยอะมากเพราะว่าตั้งแต่ตอนที่เราอยู่หน้าร้านก็คือมีหลายมุมที่เราสามารถแบบนั่งเล่นแล้วก็ถ่ายรูปเล่นได้เลยนะ
ค่ะ ใช่จะมากับคุณแฟนก็ได้คุณเพื่อนก็ได้หรือว่ามากับครอบครัวก็ได้นะคะวันนี้อ้อนกับไข่เนี่ยมาลองทุกเมนูแล้วบอกเลยค่ะว่าร้านนี้อร่อยมากสำหรับร้าน
อร่อยมาก
Casa Tropika นะคะตั้งอยู่ตรงถนนรอบๆเขาสามมุกอำเภอเมืองชลบุรีจังหวัดชลบุรีร้านเนี่ยอยู่ติดกับทะเลเลยนะคะ
ร้านเปิดทุกวันนะคะส่วนของคาเฟ่เนี่ยจะเปิดตั้งแต่ตอน 10 โมงตรงจนไปถึง 6 โมงตรงค่ะแล้วก็ร้านอาหารและก็บาร์เนี่ยเปิดเวลา 10 โมงตรงจนไปถึงเที่ยงคืนเลยสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0802680835 ค่ะจอดรถได้ที่หน้าร้านแล้วก็ริมถนนเลยมีที่จอดเยอะอยู่